นี่เลยนะ
เคน
ผมบอกคุณกี่รอบแล้วว่าอย่ามาหาผมที่ออฟฟิศอะทำไมคุณพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยหรือว่าคุณฟังภาษาคนไม่ออก
เคนทำไมคุณถึงกินอาหารรสจัดแบบนั้นน่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคุณเป็นโรคกระเพาะอยู่ไม่ใช่เหรอ วันนี้ฉันก็เลยทำข้าวต้มมาให้คุณกินอ่ะ
ผมบอกกี่รอบแล้วว่าผมไม่กินรีบไปซะ
คือฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำข้าวต้มมาให้คุณเลยนะฉันทำมา2 ชั่วโมงเลยนะคะ คุณช่วยกินหน่อยได้ไหม
ผมไม่กิน ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ คุณอ่ะไม่ต้องมาคอยดูแลผมหรอก และต่อไปอ่ะไม่ต้องมาหาผมที่บริษัทอีกนะ ถ้าเกิดว่าคุณว่างมากแล้วก็ไปหางานทำสิจะได้ไม่เป็นภาระของผมอ่ะช่วยผมแบ่งเบาภาระสักนิดก็ยังดีไปสิไปแล้ว
เคน แต่ว่าฉันเป็นห่วงคุณนะ
ไปสิใส่หัวไปเลยนะ
คุณด้า คุณไปเรียกคุณเคนมาหาฉันหน่อยสิ
ได้ครับ
คุณแอนครับ คุณแอนเรียกผมมามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเคน คุณเป็นฝ่ายบัญชีของทางบริษัท ฉันขอถามคุณหน่อย คุณคิดเลขเนี่ยเก่งไหม
ก็พอใช้ได้นะครับ
งั้นถ้าฉันบอกว่าค่าตัวของภรรยาคุณเนี่ยขั้นต่ำก็ประมาณ10 ล้าน คุณเชื่อไหม
เป็นไปไม่ได้ครับ ปุยฝ้ายอ่ะผมได้มาในราคาถูกๆค่าสินสอดก็ไม่กี่บาทเอง
งั้นพวกเราสองคนก็มาคำนวณดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณจ้างแม่บ้านมาคนหนึ่งเนี่ย เดือนหนึ่งคุณก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้เขาประมาณ10,000กว่าบาทใช่ไหม ถ้าคิดแบบคร่าวๆเนี่ย ปีหนึ่งก็ประมาณ120,000 บาท และสมมุติว่าภรรยาของคุณแต่งงานอยู่กับคุณมาแล้ว 40 ปี ก็รวมเป็นเงินทั้งหมด4,800,000 บาท และภรรยาของคุณเนี่ยยังช่วยคุณดูแลพ่อแม่เลี้ยงดูลูกอีก ค่าจ้างเดือนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 12,500 บาท ถ้าคิดเป็นเวลา 40 ปีเหมือนกันเนี่ย ก็เป็นเงินทั้งหมด 6 ล้านบาท คิดแบบนี้นี่คุณติดหนี้ภรรยาของคุณทั้งหมด 10,800,000 บาทแล้วนะ นี่ยังไม่รวมถึงดอกเบี้ยอีก
แต่ว่าปุยฝ้ายอ่ะวันๆเขาก็เนี่ยจู้จี้จุกจิกผมอยู่นั่นแหละน่ารำคาญจะตายอีกอย่างนะหลังจากแต่งงานมีลูกแล้วเธอก็ไม่เคยแต่งตัวดูดีอีกเลย คุณแอนดูการแต่งตัวของภรรยาผมสิก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานนี่อย่างกับคนละคนกันเลยหลังแต่งงานนี่สภาพดูไม่ได้เลยหุ่นก็อ้วนขึ้นผิวก็โทรม ตอนเนี้ยปุยฝ้ายอ่ะไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนเลยผมนี่รับไม่ได้อ่ะ
ถึงแม้ตอนนี้หุ่นของภรรยาคุณจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่คุณอย่าลืมนะ ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาตั้งท้องและคลอดลูกให้กับคุณไง เขาเป็นภรรยาที่ดีของคุณ เป็นแม่ที่ดีของลูก เขาเลยไม่มีเวลามาดูแลตัวเอง แต่คุณกลับมารังเกียจเขาแบบนี้เนี่ยนะ เขาเป็นคนที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดอะไรกับคุณเลย แต่เขากลับเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ และเป็นห่วงคุณมากที่สุด ในยามที่คุณลำบากไม่มีอะไรเลย เขาก็จะคอยอยู่เคียงข้างคุณ ตอนที่คุณท้อเขาก็จะคอยให้กำลังใจ ตอนที่คุณป่วยเขาก็จะอยู่ดูแลคุณ และในยามที่คุณแก่เฒ่าไปเนี่ย ก็จะมีแต่ภรรยาของคุณเนี่ยแหละ ที่จะอยู่เคียงข้าง และเป็นเพื่อนคุณไปตลอดชีวิต หรือว่าคุณชอบผู้หญิงที่ไม่ทำงานบ้านอะไรเลย วันๆก็คิดที่จะมาขอเงินคุณ เพื่อที่จะไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อกระเป๋าแพงๆหรูๆ เพื่อที่จะแต่งตัวสวยๆไปเที่ยวกับเพื่อน ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนเงากระจกอีกด้านของผู้ชายเลยนะ ถ้าคุณทำดีกับเขาด้วย เขาก็จะทำดีกับคุณ ตอนนี้คุณทำให้ภรรยาของคุณผิดหวัง และเสียใจกับตัวคุณมากเลยนะ ถ้าคุณยังไม่สำนึกผิดอีกแล้วก็ สักวันภรรยาของคุณจะต้องจากชีวิตคุณไปแน่นอน ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ย ต่อให้คุณจะคุกเข่าขอร้อง ขอโทษภรรยาคุณยังไง เขาก็จะไม่มีวันที่จะหันกลับมาหาคุณอีกแน่นอน
คุณแอนครับ ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้วครับ ผมเข้าใจทุกสิ่งที่ภรรยาผมทำให้ผมแล้วครับ ผมทำผิดกับภรรยาผมมากเลย เมื่อกี้ผมเพิ่งโยนข้าวที่เขาทำให้ผมด้วย ตอนนี้เขาคงต้องเสียใจมากแน่เลยครับ
คุณเคนคะ ตอนนี้คุณสำนึกผิดได้ก็ดีแล้วค่ะ ต่อไปคุณก็ทำตัวดีๆกับภรรยาคุณด้วยล่ะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าภรรยาของคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลคุณและเอาใจใส่คุณมากเลยนะ ตอนนี้ตอนที่ยังมีอยู่ คุณก็รักษาเขาไว้ให้ดีๆล่ะ เพราะว่าชาติหน้าพวกคุณสองคนจะได้มาเจอกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆครับ ตอนนี้ผมจะไปหาเขาเพื่อที่จะไปขอโทษเขาครับ
คุณเคนคะ คุณจำไว้เสมอเลยนะคะ ผู้ชายต้องการผู้หญิงที่เข้าใจในตัวเขา ส่วนผู้หญิงก็ต้องการผู้ชายที่รักและดูแลเขาเหมือนกันนะคุณเคน ตอนนี้คุณรีบไปขอโทษภรรยาของคุณเถอะ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณลุง แตงโมนี่ขายไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณเรียกผมว่าอะไรนะครับ
คุณลุง
ฮะคุณลุงงั้นเหรอ โลละ200อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเรียกผมดีๆหรือว่าเรียกเด็กกว่านี้หน่อยผมอาจจะลดราคาให้คุณหน่อยนะครับ
อ้าวไอ้หลานชายแตงโมขายไงเหรอจ๊ะ
เอ้า นี่คุณตั้งใจมากวนผมเหรอเนี่ยไปไกลๆเลยนะจะไปไหนก็ไป
เดี๋ยวพี่หนูก็แค่ล้อเล่นเองอะแตงโมนี่ขายไงเหรอคะ
เรียกพี่ค่อยยังชั่วหน่อย โลละ20
โลละ10 บาทได้ไหมจ๊ะ
ใครสอนคุณเนี่ยฮะมาซื้อของให้ต่อราคาแบบนี้
แม่สอนมาถ้าซื้อของอะต้องต่อราคากับพ่อค้า
งั้น คุณถามราคาผมไหมสิ
แตงโมนี่ขายยังไงอะ
เออโล40
แม่ละ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน คุณใจเย็นสิ ผมขายคุณก็ได้ครับโลละ10 บาทคุณจะเอากี่ลูกล่ะ
เอิม มันก็มี4 ลูกนะเอาหมดเนี่ยชั่งให้ฉันด้วย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวคุณรอสักครู่นะเดี๋ยวผมชั่งให้ <laughs> 3 3 3 3คุณครับ ทั้งหมดเนี่ย9 โล 9 ขีดครับเป็นเงิน99 บาท
ลดให้หน่อยได้ไหมปัดเป็นเศษก็ได้
จะปัดเป็นเศษได้ยังไงครับนี่มันเลข9 2 ตัวนะ
ก็ได้ขอโอนจ่ายได้ไหม
ได้ครับ
โอนแล้ว
ไอ้คุณเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมคุณโอนมาให้ผมแค่เลข9ตัวเดียวล่ะ นี่มันต้องเลข9 2ตัวนะ
อ๋อลืมขอโทษทีมันต้องเป็นเลข9 2 ตัวใช่ไหมเดี๋ยวฉันกดเพิ่มให้ โอนให้เรียบร้อยนะจ๊ะรอบนี้เลข9 2 ตัวถูกต้องไหมคะ
ครับรอบนี้ถูกต้องแล้วครับ
จะว่าไปแล้วนี่คุณก็ฉลาดเหมือนกันนะฉันกะว่าจะหลอกคุณสักหน่อยอะแต่ก็หลอกคุณไม่ได้อะ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมเนี่ยฉลาดอยู่แล้วถ้าไม่ฉลาดผมจะมาทำธุรกิจแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
ฉลาดจริงๆด้วยงั้นฉันขอไปก่อนนะ
เออคุณ ถ้าเกิดว่าคุณกินหมดแล้วกลับมาซื้อเพิ่มได้นะครับผมขายตรงเนี้ยผมขายทุกวัน เออ ขายของหมดแล้ว กลับบ้านดีกว่าปะ
ขายผลไม้ค่ะ สดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ มีทั้งแตงโม มีทั้งแอปเปิลเลยค่ะ
แม่ครับ ผลไม้ของคุณนี่ปอกเปลือกขายได้ไหมครับ
ปอกเปลือกขายเหรอ ปอกเปลือกขาย ขายยังไงอะขายไม่เป็นอะไม่เคยปอกเลย
เนี่ยแบบนี้ไงครับเนี่ย แบบเนี้ยครับ ปกติแล้วอ่ะผมซื้อของนะผมไม่เคยเสียเปรียบเลยอ่ะถ้าเกิดว่าผลไม้ของคุณอ่ะปอกเปลือกขายไม่ได้งั้นผมไม่เอาละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายได้ค่ะ ถ้าคุณซื้อเยอะ ฉันปอกเปลือกให้คุณได้ค่ะ
ได้ครับงั้นผมเอาแอปเปิล5 ลูก
ได้ค่ะ 1 กิโลพอดีเป๊ะ เดี๋ยวฉันปอกเปลือกให้คุณนะคะ
ครับ อย่าคิดว่าผมโง่แล้วจะเอาเปรียบผมง่ายๆนะครับแม่ค้า คุณลองชั่งดูสิว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวนะคุณ นี่คุณแทะเปลือกออกแล้ว มันเหลือแค่ครึ่งกิโลเอง ตอนนี้มันก็เหลือแค่10 บาทเองอะดิ อี
แม่ค้างั้นผมขอซื้อแตงโมเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ปอกเปลือกด้วยเหมือนเดิมนะครับ
ปอกเปลือกเหรอ นี่ มันไม่มีใครขายแบบนี้นะ แตงโมมันจะปอกเปลือกขายได้ยังไง ไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้หรอก นี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตั้งแต่ฉันขายผลไม้มาเนี่ย ฉันไม่เคยเจอแบบคุณมาก่อนเลยนะ ทำอะไรก็ไม่รู้ มาปอกเปลือกของฉันแบบนี้ได้ไง ปกติแตงโมเนี่ยไม่มีใครเขาปอกกันหรอกนะ
แม่ค้า ชั่งดูสิว่าราคาเท่าไหร่
โห คุณ นี่ปกติแตงโมของฉันนี่ขายลูกหนึ่งตั้ง50 กว่าบาทเลยนะ แล้วคุณมาปอกเปลือกออกแบบเนี้ย ดูสิ ตอนนี้มันเหลือแค่16 บาทเองนะ
ผมจะบอกคุณนะ ผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตที่เสริมด้วยเหล็กฟันผมเนี่ยก็สามารถแทะได้หมด
นี่คุณ ฉันมีผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ถ้าคุณใช้ปากปอกได้เนี่ย ฉันให้คุณฟรีๆเลยนะ แต่ถ้าคุณปอกไม่ได้ คุณต้องจ่ายเงินมาให้ฉัน2 เท่า โอเคไหม
<laughs> มีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยเหรอ เอามาสิเอามาสินะรีบเอาผลไม้มาสิเอามาดิ แม่ค้า อี ยาอันเนี้ยผมไม่แทะได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ๊ย แม่ค้า อันเนี้ยผมไม่สามารถแทะได้ครับ คุณดูสิเนี่ยปากผมเป็นแผลหมดแล้วเนี่ยงั้นผมยอมจ่ายเงินให้คุณ2 เท่าก็ได้ครับ คุณช่วยคิดให้หน่อยสิ ว่าเท่าไหร่
ทั้งหมดก็250 บาทจ้ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมสแกนจ่ายให้คุณนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด500 บาท
นี่สุดหล่อพรุ่งนี้ฉันจะมีกระบองเพชรมาขายด้วยนะพรุ่งนี้คุณก็มาใช้ปากปอกอีกได้นะจ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา
สุดหล่อจะไปไหนล่ะ
คุณครับ คุณระวังด้วยสิครับ
นี่คุณตาบอดหรือไงไม่เห็นหรือว่ารถขับผ่านมา นี่แล้วถนนเนี่ยเป็นของบ้านคุณหรือไงเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เชิญค่ะ
วันหลังก็ระวังตัวให้ดีๆล่ะอย่าให้ผมเจอตัวคุณอีกล่ะถ้าผมเจอคุณอีกก็ผมเล่นงานคุณแน่
คุณคะ เรื่องเมื่อกี้ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันไว้ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วนี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ คุณครับ ผมต้องรีบไปสัมภาษณ์งานอ่ะ ผมขอไปก่อนนะ
คุณคะ ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยินดีช่วยอะผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมมาสัมภาษณ์งานครับ
เข้ามาก่อนสิคะ
นี่ เรซูเม่ของผมครับ
เฮ้อ นี่เป็นคนบ้านนอกเหรอเนี่ย ขอโทษทีนะ บริษัทนี้ไม่รับคนบ้านนอกเข้ามาทำงานอะ
คุณครับ คุณผู้จัดการครับ ทำไมเหรอครับทำไมถึงไม่รับคนบ้านนอกเข้าทำงานเหรอครับ นี่ผมก็ไปสมัครงานมาหลายที่แล้ว แต่ไม่มีที่ไหนรับเลยก็เพราะว่าผมเป็นคนบ้านนอก คุณผู้จัดการรับผมเข้าทำงานเถอะนะครับ ผมต้องการงานจริงๆนะครับ ผมต้องรีบหาเงินไปรักษาแม่ครับ
หยุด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  คุณรู้ไหมว่านี่คือบริษัทอะไร ที่นี่คือบริษัทใหญ่ ที่ไม่ใช่ใครก็ได้เข้ามาทำงานที่นี่ได้ แล้วนี่ดูการแต่งตัวของคุณสิคะ ดูบ้านนอกมากเลยอะ รู้ทั้งรู้ว่าจะมาสัมภาษณ์งานเนี่ย ช่วยแต่งตัวให้มันดูดีกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ การแต่งตัวของแกนี่มันดูเชยมากเลยนะคะ ฉันเห็นแล้ว ฉันอยากจะอ้วกอะ ทำแบบนี้มันเสียภาพลักษณ์บริษัทหมดเลยนะคะ นี่แก หยุดเสแสร้งได้แล้ว ฉันละเกียจคนบ้านนอกแบบแกจริงๆเลยนะ ชอบทำตัวน่าสงสารอยู่ได้ และที่บอกว่าแม่แกไม่สบายเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน แกเห็นว่าบริษัทนี้เป็นมูลนิธิหรือยังไง ออกไปได้แล้ว บริษัทเนี้ยไม่ต้อนรับคนอย่างแกไอ้คนบ้านนอก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
คุณแอนคะ
คุณปุยฝ้าย คุณลองอธิบายมาสิว่าเรื่องของผู้ชายคนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
คุณแอนคะ คือว่าเขาเป็นคนบ้านนอกอะค่ะ ฉันก็เลยปฏิเสธเขาไม่ให้เขามาทำงานที่บริษัทของเรา ฉันก็เลยไม่ให้เขาผ่านสัมภาษณ์งานนะคะ
แล้วทำไมคนบ้านนอกเหรอ คุณแค้นอะไรคนบ้านนอก ถ้าคนบ้านนอกคนอื่นเข้ามาสัมภาษณ์งานที่นี่ ต่อให้พวกเขาจะทำงานเก่ง เรียนสูง หรือว่ามีประสบการณ์มากแค่ไหน คุณก็จะปฏิเสธพวกเขาหมดเลยใช่ไหม แล้วใครให้สิทธิ์คุณ คุณถึงได้กล้าทำตัวแบบนี้
คุณแอนคะ คือว่าฉัน
หยุดเลยนะคุณปุยฝ้าย ฉันขอถามคุณหน่อย กฎของบริษัทข้อไหนกำหนดไว้ว่าห้ามรับคนบ้านนอกเข้าทำงานเด็ดขาด แล้วทำไมคนบ้านนอกทำอะไรผิด คุณถึงได้รังเกียจพวกเขาขนาดนี้ ฉันจะบอกให้นะ นี่ฉันก็มาจากบ้านนอกเหมือนกันนะ ดังนั้นคนบ้านนอกอย่างฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้านายของคุณใช่ไหม แล้วบรรพบุรุษของคุณล่ะ พวกเขาไม่ใช่คนชนบทเหรอ อีกอย่างคุณอย่าลืมนะ ข้าวที่คุณกินอยู่ทุกวันนี้ ก็คนชนบทลำบากปลูกออกมาเองทั้งนั้น ถ้าคุณรังเกียจคนชนบทขนาดนี้ คุณก็อยากกินข้าวที่เขาปลูกเลยนะ แล้วถ้าคนชนบทไม่ปลูกผักปลูกข้าว แล้วคนในเมืองจะมีอะไรกินอยู่เหมือนทุกวันนี้ คุณจำไว้เสมอเลยนะคุณปุยฝ้าย เกิดเป็นคนถ้าได้ดีแล้วก็จงอย่าลืมรากเหง้าของตัวเองเลยนะ
คุณแอนคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันผิดไปแล้ว คุณแอนให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ให้โอกาสอีกครั้งเหรอ โอกาสมันมีไว้สำหรับคนอย่างคุณไหมล่ะ ฉันไล่คุณออก บริษัทฉันจะรับคนอย่างคุณไว้ทำงานอีกต่อไปไม่ได้ คุณไสหัวไปซะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ฉันขอดูเรซูเม่ของคุณหน่อยค่ะ
นี่ครับ
ยินดีด้วยนะคะ บริษัทเรารับคุณเข้าทำงานแล้วค่ะ
จริงๆเหรอครับ คุณรับผมเข้าทำงานแล้วเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
คนที่ต้องพูดคำว่าขอบคุณคือฉันสิคะ ถ้าไม่ใช่ว่าเมื่อกี้คุณช่วยเหลือฉันไว้ ตอนนี้ฉันคงต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแน่เลย คุณ เงินนี้คุณรับไว้เถอะนะคะ คุณเอาไปรักษาตัวแม่คุณค่ะ
บอสครับ ผมยังไม่ได้เริ่มทำงานที่บริษัทบอสเลยนะครับ บอสให้เงินผมแล้วผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
ฉันบอกให้คุณรับไว้ คุณก็รับไว้เถอะค่ะ งั้นถือซะว่าเงินนี้ฉันให้คุณยืมก่อนละกันนะคะ ถ้าในอนาคตคุณมีเงินแล้ว คุณค่อยๆคืนให้ฉันก็ได้ค่ะ
บอสครับ แล้วบอสไม่กลัวว่าผมเอาเงินไปแล้วจะหนีไปไม่กลับมาทำงานที่บริษัทเหรอครับ
ฉันเชื่อว่าคุณต้องเป็นคนที่มีความกตัญญูอยู่ในตัวแน่นอนอยู่แล้วค่ะ คนเราสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เพราะว่าความจน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ไม่รู้จักคำว่ากตัญญูต่างหาก ฉันเชื่อว่าคนที่มีความกตัญญูอย่างคุณ สักวันความดีและโชคชะตาจะต้องเข้าข้างคุณแน่นอนค่ะ ดังนั้นฉันเชื่อใจคุณค่ะ
เฮ้ยนี่คุณทำอะไรเนี่ย คุณอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ คุณครับช่วยผมจับตัวเขาไว้หน่อยครับ
นี่พวกคุณสองคนเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย แล้วทำไมฉันต้องไปจับเขาด้วย มันไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย
นี่คุณ
โตป่านนี้ละยังมาวิ่งไล่จับกันแบบนี้อีก ยุงเยอะไปดีกว่า
นี่คุณหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เอ้าทำไมประตูรถฉันถึงเปิดทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย เอ้า กระเป๋าฉันหายไปไหนเนี่ย หรือว่าไอ้คนเมื่อกี้มันขโมยกระเป๋าฉันไปแล้วเหรอ คุณคะ นั่นกระเป๋าของฉันค่ะ
กระเป๋าใบนี้เป็นของคุณงั้นเหรอ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เอามาคืนให้ฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นของคุณจริงอ่ะ คุณจะพิสูจน์ยังไง
นี่กุญแจรถของฉันค่ะ
ตามผมไม่ทันแล้วกัน คุณค่อยเอาอ่ะ
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย เล่นอะไรของคุณเนี่ย พี่คะ หนูขอโทษพี่ด้วยนะคะ หนูทำผิดไปแล้วค่ะ ตอนนี้หนูวิ่งต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ เหนื่อยมากเลย เมื่อกี้หนูช่วยพี่จับโจรไว้ก็คงจะดี
เฮ้อเพิ่งมานึกเสียใจทีหลังตอนนี้งั้นเหรอ ผมจะบอกคุณไว้นะ ถ้าคุณจิตใจดีช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ ก็เหมือนคุณช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละ วันหลังก็หัดมีจิตใจช่วยเหลือคนอื่นบ้างล่ะ